วันนี้เรามาทำ animation เสร็จแล้วก็เอามา ตัดใน CapCut นะครับ แล้วก็เพื่อทำเอฟเฟกต์นะครับ อาจารย์ก็ เขียนไว้ประมาณสัก 13 รูป ทำเสร็จแล้ว อันนี้ animation เรายังไม่พูดถึงนะ เราจะเน้นเรื่องการทำเอฟเฟกต์ใน CapCut นะครับ โอเค หลังจากนี้เราก็ไปที่ CapCut นะครับ การทำ animation effect ใน CapCut เนี่ยเราก็ Import เข้ามาปกตินะครับ แล้วเราก็ไปตั้งค่าที่เมนูนะครับ การตั้งค่า setting ไป edit นะครับ ไป image นะครับ default ให้เป็น 1 เฟรมนะครับ ถ้าไม่ตั้งค่าตัวนี้มันจะโฮไว้แล้วแต่เขาจะโฮมาเป็น 10 เป็น 20 นะ เราต้องตั้งเป็น 1 ก็คือ frame by frame นะครับ แล้วก็เซฟนะครับ พอเซฟปุ๊บ เวลาเราลากเข้ามานะครับ ลากเข้ามาปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูนะครับ เวลาลากเข้ามา กด shift ค้างไว้นะครับ แล้วเราลากเข้ามานะครับ มันก็จะเป็น frame by frame นะครับ พอเป็น frame by frame เสร็จแล้วเราต้องรวม layer นะครับ เราต้องรวม layer ก็คือว่าคลิกขวา create composite clip นะครับ มันก็จะเป็น 1 คลิปนะครับ ก็ได้เท่ากับสามารถรวมได้ละ แต่อาจารย์ทำ loop ไว้นะครับ อาจารย์ก็ copy วาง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 นะครับ ตอนนี้เวลาเรามาทำเอฟเฟกต์ ตอนนี้มันก็จะเป็นเวลาเซฟเข้ามาเนี่ยให้เป็นไฟล์ PNG นะครับ มันก็จะโปร่งข้างหลังเป็น background background นี่อาจารย์ทำทิ้งไว้นะครับ อีก layer หนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำเอฟเฟกต์ใน CapCut เนี่ยบางทีตัวเอฟเฟกต์มันจะไปทับตัวละครนะครับ โดยเฉพาะตัวสติกเกอร์นะครับที่เป็นเอฟเฟกต์สติกเกอร์นะน่าเล่นเยอะนะตรงนี้ฮะมันจะไปทับตัวละครนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทำ background แล้วก็เอฟเฟกต์ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเอา ตัว character เราเอามาทาบอยู่บนก็เรียกว่าอยู่ด้านหน้านะครับ พออยู่ด้านหน้าปุ๊บเนี่ยเราค่อยแล้วเข้ามาวางไทม์ไลน์นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะ play ให้ดูคร่าวๆนะ โอเคประมาณ 8-9 วิ ประมาณ 8-9 วิ เป็น reference โอเคที่เหลือมัน ก็จะเป็นการให้เสียงนะครับ แล้วก็ทำเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ พวกเอฟเฟกต์ต่างๆ พวก sound ที่เป็น audio นะครับ แล้วก็เป็นพวก sound effect ต่างๆ ก็จะมีพวกคลิป ต่างๆ ที่เอาเข้ามาได้นะครับ ถ้าเราจะใส่เพลงประกอบก็ได้แต่อาจารย์จะทำเป็น sound effect นะครับ เป็นประกอบแล้วแต่การ create ของเราเลยนะอันนี้ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ แต่อาจารย์จะบอกเทคนิคเวลาเราทำ animation เสร็จที่เป็นรูป frame by frame นะครับ ก็คือไปที่เมนูที่ไหนก็คือทวนนะครับ เราไป setting นะแล้วก็ไป edit แล้วก็ไปตั้งค่าเป็น1เฟรมนะครับ ก็เซฟพอเซฟแล้วดึงเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นเฟรมมาเรียงกันนะฮะแล้วก็แค่ composite clip มันครับคลิกขวานะครับ แล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็ ถ้ามันเป็น loop นะก็ copy วางวางวางนะครับ แล้วก็จัดเรียงตามที่เราต้องการ แล้วก็ส่วน background ด้านหลังเราทำทิ้งไว้แล้วนะที่เป็นเอฟเฟกของอันนี้ที่เป็นเอฟเฟกของ CapCut ทั้งหมดนะครับ อาจารย์ก็ทำทิ้งไว้หมดเอฟเฟกของ CapCut ทั้งหมด เรามารวมเป็น layer นะครับเป็นคลิปหนึ่งแล้วก็ตัวที่เป็น character อีกคลิปหนึ่งนะครับ ครับ ก็อยู่ด้านหลังแล้วก็ใส่พวกฟิลเตอร์ใส่อะไรไป โอเคครับ